บ่ได้ว่าข่อยหนาคือลิงเดี๋ยวนี้ อุลังอุตังจะได้ เฮ้ย บ่ได้นอนซื่อๆดอกหนาเลยเป็นยังสิ เจ้าของ
ไอ้เบาหยอกสิดอกกอลิ
เจ้าของจะหยอกเขาจังสี่จังเทียเนาะ
เป็นหยังล่ะ
เขาเริ่มชิดแล้วได้สมือนี่นะ
ไอ้เบาหยอกสิดอกกอลิ
แต่ว่าเจ้าของมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย พูดแล้วกอลิ
สาย
ไอ้ออกรถมาใหม่ได้กอลิ
ออกรถไหม
สบายรถไฟฟ้า
โอ้ปาด คืองามแต่ว่า สบายรถไฟฟ้าวะตี
แมน
โอ้ย
ออกมาเพื่อการนี้เลยได้กอลิ
ออกมาหาคนไปเที่ยวเนี่ย
แมนกอลิเอาจังสีได้กอลิเด้อ
เอาจังไหนคะ
มื้อนี้ไปเป็นตุ๊กตานารถไอ้เด้อ
ฮะ
ตุ๊กตานารถ
ไปเป็นตุ๊กตานารถ
แมน
ผู้สอนร้อนชายจะเป็นจังสี่เนาะ เห็นผู้ยาผู้ยิ่งงามมาเลยส่วนเขาไปเป็นตุ๊กตานารถพะนะ เอวเขาก็เป็นผู้ยิ่งเรียบร้อยก็จังผ่าผ้าไปนี่แม่เนาะจ้างกูเลยสิกล้าไปป้าพี่คือรถแล้ว
โอ้โหไปว่ะ
เอาให้คอยนั่งใช้ปะเนี่ย
นั่งหนาเลยกอลิ
นั่งทำงาน
นั่งเลย
ผู้ใดสิขับ
ไอ้ครับเอง
ไอเอ็มจะเป็นคนขับบ่ ให้หนูนั่งซื่อๆคือตุ๊กตานี่ตี
แม่นเอากอลิ
เฮ้ยบ่ยากเลยสนะมาขึ้นรถจันได้ไปเร็ว
เอาเด้อเอาดีๆเด้อกอลิเด้อ ห่วย ได้ละกอลิ
ๆเอาก็คือบ่ไปเดี๋ยวนี้แม่
จังได้ก็บ่ได้ดอกกอลิ
เอามันค่าหยังเดี๋ยวนี้
มึงบังกู โอ้ เดี๋ยวก็บ่เห็นดอกดิ
พยายามนั่นแหละว่าเจ้าของจะเป็นคนขับ เขามานั่งข้างหน้าแล้วก็ว่าเขาบังธรรมดาล่ะค่ะเนี่ยคนมักกันเนาะก็
เอาเด้อบัดนี้เด้อ
จะซื้อจังสี่
แม่นละบาดดิไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ เอาเลยค่ะไปเลย
โอ้ย รถเป็นสีเบาๆสิเอ้า เฮ้ยกอลิ มันไปนั่งหยังอยู่หันกอลิ
นั่งถ่ารถตัว
ไอ้หรือว่ามันขึ้นน้ำไอ้เราเรียกว่าไงเนี่ย
ขึ้นไปจังได้เขาว่าจะไปซื้อปุ๋ยยุติ่งแห้งนี่แม่
ไปยังก็มานั่งอยู่นี่ละกอลิ
ว่าต้องมาจับ
อุ้ย เครียดปะนั่นติดูนี่
เฉียดบ่เฉียดแล้วแต่หนาพ่อกับเอิญพี่ไอ้จักเทียเนี่ย เอาจังสี่ซะข่อยว่า
กอลิ
อีกจังน้อยเขาจังออกไปฟังลำต่อ
ว่ามันค่ายังละกอลิ
พาข่อยไปย่างก่อนจังไป
ไปกันไป
โอ้
โอ้ย ไปฉลองรถใหม่นะลูกชายก่อนนะ ลูกชายออกไปเลย ก็เนี่ย เป็น เป็นลูก เป็นรถบัส เป็นเด็กเจ็บ ต้อง สีมันต้อง
อืม
อ้าว ขอเสียงคนโสดหน่อย เดี๋ยว ค่อยบ่ได้ขอหลายค่อยขอได้หน่อยแม่ โอ้น้องหมูเจ้านั่นล่ะเกิดมาผู้ให้หลายเลยมีผู้เอา
โอ้ยอันประธานโทษนะค่ะเจ้าหน้าที่บ้านเฮาไปเซเบิร์ดพี่บ้าลงไปคอยได้เป็นยังจะคือลงแท็กซี่เดี๋ยวนี้ไหม
ใส่พี่ว่า
ป้าว่าลงไปเนี่ยค่ะพี่บ้าเนี่ยกวนอยู่ข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ไหม
ใส่พี่ว่า ใส่พี่ว่า
เอา
ใส่
เอาบ้าคืนซักแล้วเอา
ลองมือสแล้วยักเงี้ยงบรรดุเลย
ไอเอ็ม
เป็นยังกอลิ
เขาว่าไปหาฟังลำต่อปะพี่บ้ามากวนเขาแล้ว
เฮ้ยใส่จังหวะพี่บาทกอลิ
นี่ยืนเซ่ๆอยู่ในพี่บ้าเด้นี่
โอ้ยมันบ่เป็นพี่บาทตัวนั้นกอลิ
เอาพอเป็นพี่บ้ามันจะเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้
พอไอ้นั่นกอลิ
ฮะ
พอไอ้
อุปา พอเจ้ามาเมาคือหมาแท้
โอ้ยกอลิก็ได้
โอ้ ดอกนี้ก็สูงก็มองเลย
ไปว่าเราคักเนาะ เอ็มมาจังไหนพอ
พ่อบอกให้เอ็มไปปล่อยงัว เอ็มทำไมถึงไปปล่อยควายอีดอนนั่น
โอ้ย ว่าผู้ดีกล้วยอยู่เสียดิพอ
เดี๋ยว
โอ้ยมันบ่เป็นกล้วยตัวนั้นพอ
ผู้ใด
ผู้สาวเอ็มได้นั่นพอ
ป้า นี่ตีผู้ที่เอ็มมาผู้น้อยๆจอยๆบางๆน่ะ
ผู้ดีนะพอ โอ้ย
สยอง
สั่นขนสั่นกอลิจับไปเบิ่งดูดู
หวัดดีค่ะพ่อปู
เออดีลูกไผ่
เอาเราสมัยเราติจัง
แค่ละกอลิ
เดี๋ยว พ่อบริสมัยเรา
เอาบ่สมัยเราจะเป็นหยังสนะ
พ่อสมัยอีหลานี่แหละลูก ปู มาหุ่นดีแท้ลูกเอ้ย เป็นลูกเต่าเราก่อผู้ใดอยู่บ้านใดเมืองใดอยู่บ้านตัดสายแห่บ้านแพ้ใส่บ้านพึ่งออกบ้านต้อม บ้านตีบักโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่ซ้าย
โอ้ ขันให้ถามกับถามโพดถามโพดถามคักถามนี่
เอาพ่ออยากหูจักเนาะ
พ้องเก่ากับพ้องกันพุ่น
พ่อมันเก่า ถามมันออกจากกางเกงใน
โอ้ ถามไปตอนที่ตัวไหนถามหอดโคตรพ่อโคตรแม่คนติดตัวนี้ไหม
อยากรู้จักไก่ชิดลูก
เฮ้ยถ้ามาเตรียมเป็นปูกูเสีย
เดี๋ยว ไอ้อะไรล่ะ
ก่อนนี้จะหนีไปหาอย่างเราจะสั่นแต่ก่อนนี้
ท่านเห็นอย่างเล่าอยู่
โอ้ย
เป็นที่อย่างระบาดเลย
โอ้ย
พอ
ตากู
พอ
เขาบ่ท่านได้ตี สิเก็บผ้าสแตกกันเหล่านี้ไหม
พอเจ็บรัดใบเนาะลูกเนาะ
โอ้ย เจ้าอยากพูดว่าคอยเป็นลูกผู้ใด
อยากรู้จัก
คอยนี่ลูกไม่ใช่เขียวจะคุมวัดพุ่นละค่ะ
โอ้
เป็นอย่างอีก
ว่าแล้วพี่น้องอำเภอเพ็ญ หูกับตามันคือกันคือกันเลย ลูกอีเขียวเดียวนี่ขี่ที่หากินแต่โลก
เจ้าลูกอยากเล่าอยู่ติ
หมดสักยาว
ว่าจังไหน
อีเกียออโต้ หีออสี
บอกไปที่จักเป็นคนเล่าเรา หูบ่หูบอกไปว่าตาย เป็นไผมาแต่ไหนล่ะ นั่นแม่ข่อยมาเนี่ยลูกมันเป็นคนเขาเจ้าจักนะ
เอา
แล้วมากวนก็
แม่ลูก
น้อง น้องแบบไปคนไทยโอ้ยนะ บอใจ บอใจคือว่าที่บอกเป็นเพราะทำให้ใจเลย เดินเดิน
ตาย
เดิน
หาสุดมือเดาจะไหนมาเดามาตั้งหลักกันหน่อยเดี๋ยวนี้เมีย ยักษ์กูหัวสัก ก่อนนี้
ค่ะ
โอ้ยคือมาเบิ่งเมียเนี่ยลูก
โอ้คุณแม่เป็นหยังค่ะ
แม่เป็นเบาหวาน
ภาษาเป็นเบาหวานจะซื้อคนเป็นเบิดบ้านเบิดเมี่ยงจะสิมาบอกคอยเฮ็ดหยังพูนโรงพยาบาลอำเภอเพ็ญหัวเจ้าคือบ่ไปหาหมอ
โอ้ยเมียขี้คาน
โอ้ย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 จะสิไปถอดโรงพยาบาลอำเภอเพ็ญน่ะ
ไปหยังคือบ่ให้ไปโรงพยาบาลอำเภอเพ็ญ
หมอเว่าบ่มวย
ขอยมาเกี่ยวเด้อแล้วว่าผู้เดียวเด้อเลี้ยงเนี่ยบ่
พอเด้อ
เนี่ยเบาหาเลี้ยงตัวเนี่ย
หาเรื่อง
มึงไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่เขาสิฉีดยาตายมึงเมื่อนั้นล่ะ
เขียว เพิ่นก็หูอยู่ดอกคุณหมอน่ะว่าผู้ใดเว้าเล่นเว้าอีหลีน่ะ
โอ้ยต่อให้เจ้าเว้าเล่นเจ้าไปเพื่อกระฉีดยาตายให้เจ้าอีหลีน่ะ
ปอลี
ค่ะ
ไม่เห็นหนังยพี่ลูกเมียน้ำหาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อ้าวหนูก็มาเล่นเบาเจ้าค่ะคุณแม่ค่ะ
เรียนเบาจังไหนอยู่ใส่ผู้เบาเดี๋ยวเนี่ย
นี่ค่ะรอพ่อแม่
สวัสดีครับแม่
รออยู่ตอนตะวันลูกผู้ใด
ลูกพญาขอนนางเมาอยู่นั่นค่ะ
ฮะ
ลูกพญาขอนน่ะ
โอ้ยลูกบักควานขี้เรา
น่ะ
โอ้ยบักสภาพมันเมียกระรับมาได้แล้วเศร้าเศร้าเมียมาเอา
เอา
นี่เมียหามาให้แล้วระดับอาเซียพี่
อาเซีย
เออ
ใส่อาเซียเจ้าดิ
นี่ยืนเทเลอร์อยู่นี่
โอ้กูว่ามันเด็กหน่อยพอเต็มบาทพุ่นเลยเว้ยเนาะ
ดูถูก ปอลี
ค่ะ
ฟังเมเด้อลูก
ค่ะ
เสียคนนี้รวยรวย
เออ
รอรอ แล้วก็ดีดีแล้วก็ใหญ่ใหญ่ ยาวยาว
โอ้
เสียเมโลด
เป็นอย่างคะ
เมร้องมึงแล้ว
โอ้ พญาเทขั้วดีว่า
เสียค่ะ
ว่าจะได้ครับคุณแม่
ลูกสาวแม่ค่ะ
นี่ติ โอ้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  พระเจ้าจอร์จ มันยอดมากถึงใจอาเซียหลาย
ถือใจ
ถึงใจหลายครับคุณแม่
ถือใจแล้วพี่ลูก
โอ้จับหันนุ่งไม่เท่าเจะของไว้เฮ้ย
ว่ามีแห้งว่าป่านี่ไผ่
นี่หนูจ๋า
โอ้ยเอิ้นว่าจังใดก็ขับว่างันนะ
หนู
บ่ไหวแล้ว
ได้ยินบ่เขาเอิ้นว่าหนูนั่นน่ะ
จะเป็นบ้า
บ้าเนาะอีวะ
หนูสื่อว่ายังไงนะ
อ๋อ หนูชื่อว่าก่อ
ลิ้นสั่งบ่ติดข้อมันตายแน่เนาะ
โอ้โหซื้อกับมวน คนกับผู้งาม
ที่สุดล่ะค่ะ
ขี้โผเฮ็ดอึ้งลือ อาเซียมาคนอ้วน อาส่งก็มาคือกัน มากหลาย มากแล้วครับคุณแม่
มากันที่ลูก
โอ้ บักอาเซียนี่มักนุ่มเหี่ยวเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะไอ้หนุ่มคนนั้นผู้ใดกัน
คนนี้ปะคะ
ถูกต้องแล้ว
ผู้บ่าวหนูค่ะ
ฮะ
ผู้บ่าว
เหรอ
มาพี่
มาแล้ว
เนี่ยพอหนุ่ม อาเซียมองดูแล้ว โตของสิดูแลผู้หญิงคนนี้บ่ไหว
แม่
เลี้ยงบ่ไหวเพราะฉะนั้นยกให้อาเซียสามคนนี้
โอ้ยอาเซียครับ
ว่ายังไง
ผู้หญิงคนนั้นลูกชายผมเลี้ยงบ่ยากจักเม็ด
บอกมันไปพอ
เกี่ยวยาให้มือละเครื่องสอบอิ่มไป
ยิ่งไปบาท
สลอเสล วุ่นวายดีนะ ไปนั่งอยู่ซื่อๆบักขี้เรา
สบายดี
ว่าจบกันแล้วพอ
ว่าจะไหนล่ะพอหนุ่ม ตกลงผู้หญิงคนนี้ อาเซียขอได้บ่
โอ้ยสิมาขอกันได้ที่ไหน